เสียชีวิตนะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเรามีแต่เราขอใช้ตัวเลขให้มันมีความชัดเจนก่อนนะครับเราอยากจะแยกคนที่เราสามารถที่จะพบพบได้ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเราพบไม่ได้เนี่ยเราก็จะแยกแยกคนไม่ได้นี่เดี๋ยวพอเราแยกได้แล้วเนี่ยเราผมเข้าใจว่าอีกสักไม่นานเนี่ยกำลังให้ทีมงานเนี่ยช่วยเช็คข้อมูลให้ตรงกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจึงจะมาแยกผู้ปกครองเดี๋ยวพอเราแยกผู้ปกครองเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับได้ชี้แจงว่าแนวทางของเราเป็นอย่างไรเนาะแล้วเดี๋ยวส่วนไอ้นั่นก็การช่วยเหลืออื่นๆภายใต้ทางราชการเนี่ยก็ให้อีกห้องหนึ่งนะครับไปประสานงานร่วมกันละว่าเขาจะมีกฎหมายหรือระเบียบอะไรในการช่วยเหลือกับเด็กกลุ่มนี้ได้นะครับ
ครับแล้วตอนนี้เห็นว่าสองคนที่น้องที่ไปโรงพยาบาลเรากำลังพยายามจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปหาน้องที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเราตามหาผู้ปกครองสำหรับน้องที่อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อผู้ปกครองเนี่ยจะได้ไปพบลูกเขาเนาะแล้วก็จะได้ไปดูแลกันนะครับ
ตอนนี้แล้วน้องที่เหลือที่ปลอดภัยจะจะกลับมาที่นี่ภายในวันนี้เลยไหมครับแบบประสานให้กลับ
ก็ก็ถ้าปลอดภัยก็คงต้องกลับภายในวันนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตประสานกับทางนู้นนิดนึงว่าจะกลับแบบไหนจะกลับอย่างไรนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องต้องประสานกันอีกทีนึง
คือไม่น่าจะให้กลับกับรถทัวร์อีกสองคันรถบัสอีกสองคันที่ที่ไม่ได้เกิดเหตุก็ไม่น่าจะให้กลับ
ยังยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่ออีกสองคัน ไม่ได้มีอะไร ก็เพราะเด็กเป็นมีเป็นเป็นร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องประสานกันจากทางนู้นครับเพราะว่าเออเราอยู่ทางเนี้ยเราก็คือพยายามที่จะดูแลผู้ปกครองเอาไว้ก่อนนะฮะส่วนรายละเอียดจากทางปทุมธานีเนี่ยจะส่งมาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราคงมีการประสานงานกันอีกทีนึงครับ
ครับตอนนี้ยังติดขัดอะไรไหมครับเรื่องของของการประสานที่ยังมันยังมีปัญหาอะไรที่ที่ที่เรายังเจออยู่ตอนนี้
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับเพียงแต่ว่าเออเราต้องการเช็คกับคุณครูประจำรถก่อนว่าเด็กเนี่ยมีทั้งหมดจำนวนกี่คน
ครับ
แล้วพยายามแยกกันให้ออกว่ารถคันที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เคลียร์นี้ออกไปแล้วเท่าไหร่แล้วก็จะเหลือคันที่เกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่ครับ
คือพยายามพยายามระบุให้ชัดเจนว่าคันที่เกิดเหตุมีเด็กมีน้องๆใครอยู่ตรงไหนบ้าง
ใช่ครับซึ่งตอนนี้เราเราได้เอ่อแยกออกมาเป็น ชั้นแล้วนะครับ มีทั้งหมดแปดชั้นด้วยกันนะครับที่อยู่ในรถคันที่สองที่เกิดอุบัติเหตุดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้เราขอเคลียร์ริ่งตัวเลขนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลบางส่วนว่าเด็กที่หาหาเจอเนี่ยเป็นชั้นอะไรบ้างเดี๋ยวเราพยายามเคลียร์ริ่งตัวเลขตรงนี้ให้ให้ลงตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับแล้วแล้วตอนนี้ทางด้านของรถทัวร์เขาประสานมานะครับผู้ว่าบ้าง
อย่างครับรถทัวร์รถทัวร์อย่างครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประสานยังไม่ได้มาชี้แจง
ครับครับ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านปลัดกระทรวงรวมถึงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านสบิดาชัยเศรษฐ์นะครับรวมถึง ท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะฮะท่านสสเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนในพื้นที่อุทัยธานีนะครับท่านก็ดูแลบางส่วนที่กรุงเทพอยู่แล้วแล้วก็ประสานงานมาที่ผมอยู่ตลอดนะครับว่าเราจะมีการส่งต่อข้อมูลกันอย่างไรซึ่งตรงนี้เองนะครับผมคิดว่าการส่งต่อข้อมูลรวมถึงการดูแลผู้ปกครองนะครับดูแลเด็กๆต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับก็เห็นบอกว่าในส่วนของของน้องที่อาจจะเสียแล้วนะครับก็จะพามาชันสูตรที่นครสวรรค์ที่นี่เลย
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับแต่ทราบข้อมูลล่าสุดเห็นว่าจะไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแต่นี้ผมผมข้อมูลยังไม่ confirm แต่ว่าในส่วนของทางอุทัยธานีเนี่ยเราได้ประสานงานกับทางนครสวรรค์แล้วนะครับสำหรับทีมแพทย์ในการที่จะถ้าส่งมาแล้วก็มีทีมที่จะชันสูตร
ครับ
ที่นครสวรรค์ก็ได้เตรียมไว้หมดแล้วครับ
อ่า
ครับ